สวัสดีครับผมบุญส่งแมคโครฮะ นะครับเริ่มเกี่ยมาได้แล้วครับเจาะช่องได้แล้ว รถเข้าได้แล้ว เซมิกเข้ามาสองหางแล้วแหมเมื่อเช้าพูดผิดเมื่อเช้าพูดว่าโรเบตบัดับดินเซมิกครับ นี่ครับผมจะมาแนะนำ งานตัว ถมดินนะฮะคือว่าเนี่ยงานอย่างเงี้ยมีปัญหาตรงที่ว่ามันเป็นขี้เลนครับ นั่นครับเห็นปะมันไหลๆเป็นขี้เลนนู่นๆขี้เลนเยอะๆขี้เลนเยอะๆอย่างเงี้ยครับถามว่าเราจะทำยังไงแก้ไขยังไง เรื่องขี้เลนจะแก้ไขยังไงได้ก็คือว่าเอาง่ายๆนะครับขี้เลนเนี่ยถ้าเกิดมีขี้เลนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราถมดินไปถมดินไปอ่ะถ้าเกิดเราถมดินไปปุ๊บดัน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 ไปเนี่ยถ้าเกิดเราดันมาอยู่ชายนู้น ถ้าดันเลนมาอยู่ชายนู้นมากๆเลนจะอืดขึ้น อืดขึ้นแล้วก็ถมดินได้ครับแต่ข้อเสียคือว่า เวลาเราส่งงานเขาไปแล้วเนี่ยสมมติว่าเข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 าทำห้องแถวเป็นตัว L เงี้ยสมมติว่าทำตัวแถวเป็นตัว L มาเงี้ยสมมติด้านหลังก็ขุดบ่อห้องน้ำเนี่ยแล้วเอาเราเราเลนดันไปฝั่งนู้นเนี่ย เวลาขุดบ่อห้องน้ำขุดถังแซกขุดอะไรจะขุดไม่ได้เพราะว่าขี้เลนเรามันดันไปครับแต่นี่เราแก้ไขไงไม่ให้เลนมันอืดไปนู้น คือเวลาแก้ไขไม่ให้เลนอืดไปให้เลนมันอยู่ใต้ใต้ดินก็คือว่าเราขุดหลุมเนี่ยครับนี่ฮะ ขุดหลุมไปขนาดนี้ครับนี่ครับ เราขุดหลุมลึกๆครับแล้วเราก็ปาดขี้เลนลงมาครับปาดขี้เลนลงมา เราปาดขี้เลนลงมาปาดพอปาดมาเต็มปุ๊บ เราก็เอาหน้าดินเนี่ยปิดครับเนี่ยหน้าดินที่ขุดไปข้างรถเนี่ยปิดครับปิดครับ นี่ฮะวิธีง่ายๆครับเราก็ทำไปแล้วนี่ผมก็ทำมาหลายหลุมครับทำมามาสิบกว่าหลุมแล้วครับ เนี่ยครับผมทำมาเนี่ยรถสิบล้อก็ถอยหลังเข้ามาได้ครับ นี่ครับวิธีแก้ไขครับง่ายๆครับไม่ยาก เราอย่าให้เลนมันดันไปด้านข้างครับเดี๋ยวมันจะทำงานยากครับต่อไปเดี๋ยวเขาจะว่าเราได้ นี่ฮะตรงนี้ฮะเนี่ยตรงนี้ก็ขุดหลุมหนึ่ง อ่าหลังแมคโครก็มีนี่ฮะวันนี้ผมจะทำคลิปแนะนำ พอดีว่าจะถ่ายเย็นทีเดียวเลยก็เดี๋ยวทำคลิปแนะนำ พี่ๆเพื่อนอาจารย์ก่อน เผื่อว่าใครถมดินนะฮะที่ว่าบางทีงานที่งานเป็นขี้เลนเงี้ยแก้ไขไม่รู้จะแก้ไขหน้างานยังไงเนี่ยผมก็จะมาแนะนำฮะ เทคนิคเล็กน้อยครับ เนี่ยครับตรงนี้พอหลังรถผมก็ขุดครับเห็นว่าดินแดงๆนี่ครับหน้าดินแดงๆนี่ แล้วขุดลงไปประมาณทั้งเมตรขวาก็ขุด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 ลงไปแล้วเราก็ป้ายป้ายเลนลง ป้ายเลนลงเราก็ป้ายดินปิดแล้วเรานี่ปิดไม่ต้องกลัวมันจะไม่ไม่แน่นครับยังไงมันก็แน่นครับเพราะว่าดินเนี่ย ดินชั้นล่างๆเนี่ยข้างล่างมันก็เละอยู่แล้วครับมันมันก็ค่อยไล่แข็งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนเราเลียนแบบธรรมชาติครับก็คือเอาดินเลนลงด้านล่าง แล้วเอาหน้าดินขึ้นบนเนี่ยหน้าดินมันขึ้นบนแล้วเราก็ย่ำเนี่ย ย่ำไปมันก็แน่นครับนี่เวลาเขาตอกเข็มตอกอะไรไม่ใช่ปัญหาครับก็ตอกเข็มลงไปเพราะว่าโครงสร้างบ้านอยู่กับเข็มอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเราถมดินไป เลนมาอืดไปตรงนู้นเนี่ยเนี่ยเลนมาอืดไปอย่างเงี้ย มันจะทำงานยากครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งนี้ที่ ที่เอาแทรกเตอร์มาดัน นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งนี้ที่เอาแทรกเตอร์มาดันครับไม่ได้ใช้ไม่คือผมไม่ได้มาทำฮะผมเพิ่งมา นี่ฮะตรงนี้ผมก็ขุดหลุมหนึ่งครับ ตรงนี้ก็หลุมหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับด้านนี้จะเป็นขี้เลนหมดเลยครับเพราะเขาดันอื่นมาครับดันดันดันมาอื่นมาเนี่ย เลนมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราเอาดินกลบไปตรงนี้มันจะ soft บางเนี้ยมันจะ soft เลย เนี่ยตรงนี้ทำงานยากเพราะเขาไม่ได้แก้ไข โอเคนะครับ สวัสดีครับ